บ
แล้วผมดาแบล้ เกียรติชัยครับ
อ่าไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันดาแบล้
เดือนหนึ่งครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เกียรติชัยครับ
ที่เดิมเลยกำแพงเพชรมีใครเป็นกู้เป้าซ้อมไฟต์นี้
เพื่อนๆในค่ายครับ
อ่าตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุยี่สิบครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบสามครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ห้าสิบแปดครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยบูได้ครับ
อ่ะวันนี้เลยต้องมาเจอเพชรพงศธร ใช่ไหม
เพชรพัชรา
เออเพชรพัชระเพชรพัชระเคยต่อยเขาไหม
ไม่ครับ
ครั้งแรกด้วยศึกษาเก่งมาต่อยหรือยัง
ซ้อมต่อยบูดีครับ
อ่าแล้ววันนี้ต่อยเขาวางเกมวางแผนไงดี
ครับ
ต่อย
เดินสไตล์เรา
ตามสไตล์เราเลยมีอะไรเดี๋ยวแก้ไขบนเวทีเนาะล่าสุดต่อยไปที่
ใช่ อ่างทองครับ
อ่างทองเหรอ่ะอันนั้นช่างต่อยแล้วปล่อยต่อย
ปล่อยต่อยครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้แพ้คะแนน
แพ้คะแนนเหรอวันนี้มาราชดำเนินนะวันนี้ต่อยเวทร้อย
ใช่ครับ ร้อยยี่สิบสาม
เมื่อกี้ช้ำหนักยัง
ช่างครับ
เป็นไงบ้าง
ไม่เกินอยู่ปอนด์หนึ่งครับ
ปอหนึ่งเดี๋ยววิ่งยืดเส้นยืดสายเนาะร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้พอมาแจ้งเกิดที่นี่เอาชนะนะคุมมากี่กิโลไฟนี้
ใช่ครับ สองโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ยี่สิบสาม
คนจังหวัด
ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ครับฝากเชียร์ผมด้วยครับ
วันนี้พอแจ้งเกิดด้วยเอาชนะด้วยนะอ่ะขอให้โชคดีครับ
ครับ ครับ